462นะคะ ราคาเริ่มต้น 34,200 บาทค่ะ 34,200 มีผู้เสนอราคาไหมคะ 34,200 นะคะ 34,500 ที่หมายเลข 30 ค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับหนึ่งค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสองค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสามค่ะ หมายเลข 30 เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ 462 นะคะ ราคาเริ่มต้น 34,200 บาทค่ะ 34,200 มีผู้เสนอราคาไหมคะ 34,200 นะคะ 34,500 ที่หมายเลข 30 ค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับหนึ่งค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสองค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสามค่ะ หมายเลข 30 เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ 462 นะคะ ราคาเริ่มต้น 34,200 บาทค่ะ 34,200 มีผู้เสนอราคาไหมคะ 34,200 นะคะ 34,500 ที่หมายเลข 30 ค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับหนึ่งค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสองค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสามค่ะ หมายเลข 30 เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ 462 นะคะ ราคาเริ่มต้น 34,200 บาทค่ะ 34,200 มีผู้เสนอราคาไหมคะ 34,200 นะคะ 34,500 ที่หมายเลข 30 ค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับหนึ่งค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสองค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสามค่ะ หมายเลข 30 เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ 462 นะคะ ราคาเริ่มต้น 34,200 บาทค่ะ 34,200 มีผู้เสนอราคาไหมคะ 34,200 นะคะ 34,500 ที่หมายเลข 30 ค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับหนึ่งค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสองค่ะ 34,500 ที่หมายเลข 30 นับสามค่ะ หมายเลข 30 เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ 462 นะคะ ราคาเริ่มต้น 34,200 บาทค่ะ 34,200 มีผู้เสนอราคาไหมคะ 34,200 นะคะ 34,500 ที่หมายเลข 30 ค่ะ 34,500ที่หมายเลข30นับหนึ่งค่ะ 34,500ที่หมายเลข30นับสองค่ะ 34,500ที่หมายเลข30นับสามค่ะ หมายเลข30เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ